สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับ FC ท่านเข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวย ตามแนวทางปู่จ่อยกกค้อครับ ปู่จ่อยกกค้อ มาหาเพิ่นอยู่วัด บ่เจอเพิ่นครับ เพิ่นย้ายวัด ไปจำพรรษาอยู่ที่อำเภอสีชมพู จังหวัดหนองบัวลำภู อยู่ติดๆ จังหวัดหนองบัวลำภู จังหวัดขอนแก่นและสีชมพูครับ FC ผมขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ อยู่ติดกับอำเภอชุมแพพุ่นครับ FC ผม คันแม่นว่าบ่ผิดก็สิเป็นจังหวัดหนองบัวลำภูแหล้วเนาะครับเนาะ เพิ่นย้ายไปได้ 2 มื้อนะครับ ก็เลยสิได้โทรถามเพิ่นทางโทรศัพท์ สอบถามเอาครับ FC ผม แนวทางของปู่จ่อยกกค้อนะครับเนาะ สิได้ตัวใด ก่อนสิเข้าไปชมคลิปของปู่จ่อย FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ มักกะจัด ขัดกะผ่าน คันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานพ่อไสวพารวยนี่เด้อครับเด้อ FC ครับผม ไปฟังปู่จ่อยสิเว้าสู่ฟัง เพิ่นฝันจังใดนะครับ เพิ่นว่าจังใดนะครับเนาะ อ่ะ ต่อสายไปหาปู่จ่อยจักคราวก่อนครับ
ฮัลโหล
ครับ นมัสการครับปู่ครับ
เออ เจริญพร ฝนตกบ่ ยามพอหน่อย
อันมื้อนี้บ่มีฝนแม่ปู่อยู่ทางนี่
ครึ้มคือเก่าเนาะ
ครับผม อากาศดีอยู่ปู่
เออ ไปถึงมาแล้ว ไปฮอดพุ้น ไปฮอดลุงบอกไว้
อันอยู่ในวัดนี่ล่ะปู่ อยู่ในวัดล่ะก็เลยว่า อ้าว ปู่ไปจำพรรษาอยู่หม่องใหม่ล่ะตัวนี่ว่าซั่นดอก
เอ้ย มาหลายมื้อเนาะ
ครับผม เป็นจังไดปู่อยู่ทางพุ้นคือได้ย้ายไปวัดไปปู่
มาละ วัดไกลก็ได้
ครับผม
เออ ไปอยู่
ไปอยู่ใหม่นี่ฝันดีบ่ปู่
อ๋อ ฝันก็จังไดอ่ะ ฝันเอาตัวยิ่งละ ฮะ สามล้อมา ยิ่งนะ สามล้อมา
อันมีอันซุมแม่ญิงเพิ่นนั่งสามล้อไปหาปู่บ่
เออ
โอ้ เพิ่น ฝัน เพิ่นนำไปหาปู่อยู่วัดพุ้นติปู่
เออ
ไปเยี่ยมไปยามปู่ติครับ
เออ เออ มาก็ ไอ้พยายามก็เอาปากเลขไปออกหมดละ
โอ้ ครับผม
เพิ่นว่าอันเพิ่นไหว้พวกไปนี่เตะโต๊ะพวกอะ
ครับผม
มาอายุ 480 นะ อายุเพิ่นน่ะ
โอ้โธ่ อันผู้
480
ผู้มาหาปู่นั่นบ่
แม่น มาได้ 41 มื้อ
โอ้
นั่งรถสามล้อมาเด้
ครับผม
สามล้อสามคัน
สามล้อสามคัน โอ้ ไป แม่นซุมคนหรือซุมผีปู่ไปหาปู่
ก็สิผีคนละย่าเฮาละมา
โอ้
ครับ ครับ ตัวโน้นพุ่นละ
ครับ โอ้ แห่งว่าปู่ไปไสนี่เพิ่นตามไปหั้นตัวนี่
แม่นแม่น
ครับผม
พ่อเพิ่นละ
เออ
เป็นพรหม เป็นพรหมมาริน พ่อพรหมมาริน
โอ้
เอา
ครับผม
เอาปลามาให้เด้
โอ้ เอาปลาไปฝากปู่อีกแล้ว
เออ ปลามีเกล็ด มีเกล็ดมีแปดนะ
ครับผม โอ้ ซุมปลาค่อ ปลาเข็ง ปลา
เออ เอากันบ่ ปลาลูกปลาเข็งเขาเนี่ย
ครับผม
เพิ่นเลยบอกว่าเอา ตักดีๆ ให้ดีๆ นะ อันนี้นะ
เออ
ผมที่หลอกไปแล้วอ่ะ
ครับ
ว่าแล้วก็สิกลับไปแล้วพะนะ ผมเลยให้ เลยเขียนไว้เนาะ
ครับ
408
โอ้
มักเลย 41 เมื่อ 41
ตัวใดก็ปู่
408
ครับ
กับ 41 เด้อ
41
เออ 41 เพิ่นมาได้ 41 เมื่อ
ครับผม
นั่งรถสามล้อมาสามคัน สามคันนะ
ครับ
เอาปลามาให้ 33 กับ 73 เด้อ เลขล่างเด้อ
โอ้ ล่างนี่ 33 กับ 73
แค่นั้นล่ะ เพราะว่าสามคัน 33
ครับผม
ปลามาให้ ปลามาให้
อันนี้เป็นเลขล่าง อันอายุเพิ่น 480 ปีว่าติปู่
แม่น 408
ครับ
มาได้ 41 เมื่อ
เออ มาได้
สามล้อมาสามคัน
ครับผม
เอาปลามาให้
เออ
สิกลับดอกก่อนนะว่า
ครับ
บอกแล้วก็สิกลับ กลับไปถูกในเด้อปู่ซะเนาะ
เออ
เอาฝันเนาะ
ครับ
ไปมาไหน มันสิมาอีกเหรอ อย่าสิมาอยู่แต่นี่ละ 408 นี่ละ
โอ้ 408 นี่บ่ปู่ เพิ่นว่าอายุเพิ่นได้ 480 ปีว่าติ
แม่น
เออ
480
ครับผม มาได้ 41 มื้อแล้วว่าติปู่
แม่น ออกจากสามล้อมันตัวถึงฮอดเนาะ มันก็ติดไป
ครับ
ต้องนับนะ
โอ้ ขี่สามล้อมาสามคัน
แม่น
ปู่ก็เลยว่ามันเป็น 33
แม่น
ครับผม อัน 75 นี่เด้ 73 เด้ปู่ ไม่หยัง
73 ปลาเด้
โอ้ เออ
สามแล้ว 73 แค่นั้นนะ
ครับผม โอ้ มันเป็น 73
ปลา 7 ปลามี 7 8 ไปเทิงแล้ว
ครับผม
อันนี้วน
73 วงกลมนี่ วงกลม 73 บ่ปู่
เอา 73 ก็ได้
ครับ
เลขบน เลขล่างเนอะ
ครับผม
เลขบนกันตัวนี้ละ
เออ
408
ครับผม เม็ดเดียว 408 เพิ่นมาแล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิกลับบ่ปู่
เออ กลับก็สิมันกลับตัวไหนเท่านั้นละ เออ มันสิมากลับ 73 เออ
เออ เห็นไหมว่าสิกลับ 73 หรือ 41 นี่บ่ปู่
แต่อันแล้วถ้าเพิ่นสิกลับแล้วเนาะ
ครับผม เอา เลขสามตัวครับ เอฟซีครับผม
บอกผู้มาไปเข้ามาหาหน่อยเด้อ
ครับผม
ปัจจุบันอยู่เนาะ
ครับ 408 สามตัวนะครับเนาะ 41 มื้อ เพิ่นมาได้ 41 มื้อ ส่วนสิมาฮอดปู่ว่าซั่นครับ เอฟซีครับผม ปู่เพิ่นก็เลยบอกว่า อัน ค่ามันเป็น 41 เนาะครับเนาะ ส่วนสามล้อเพิ่นขี่มานี่ครับ เอฟซีครับผม ขี่สามล้อมานะครับ สามคันนะครับเนาะ เอาปลามาว่าซั่น ปลามันก็มีเจ็ดว่าซั่นว่าครับ เอฟซีผมก็เลยมี 37 กับ 33 นะครับ เอฟซีครับ ส่วนสามตัวบน 408 หรือว่า 804 กลับไปกลับมาเด้อครับเด้อ เพิ่นบอกว่าเพิ่นกลับครับ เอฟซีครับผม เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับว่าปู่จ่อยเปลี่ยนไปไหมล่ะครับ เอฟซีครับผม ปู่จ่อยสีชมพู
เออ ใจว่าสิว่า
ครับผม
เอาว่า
ครับ เพราะว่าเพิ่นย้ายไปอยู่อำเภอสีชมพูแล้วเนาะครับเนาะ ก็เลยปู่จ่อยสีชมพูครับ เปลี่ยนจากกกค้อเป็นสีชมพูครับ เอฟซีครับผม เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณปู่หลายครับผม สวัสดีครับ
บอกเอาไว้
ครับผม